มาครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม G2 นะครับ <laughs> วันนี้มาเล่นกับน้องนะไต่แรง 2-1 นะครับ เซต combo ที่เอามาวันนี้จะเป็นตามนี้เลยนะครับทุกคน น่าจะจำสัญลักษณ์กันได้นะ วันนี้มา 2-4 มาดูว่าจะได้กันทั้งหมดกี่คิวนะครับ รวมทั้งผมแล้วก็น้องเกมนะครับ แม็ก7ก็ดีอยู่นะต้นเกม ศัตรูเกาะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ นี่อะไรอะ ได้อยู่ M14 นะ เสียงรถมันเยอะจังเลย ตรงนี้น่าจะยิงกันอยู่นะครับ เฮ้ย โอเค ลงหนึ่ง หลังมาอู้ ใจเย็นพ่อหนุ่ม เกือบตายแล้ว ห่วง skill ไม่อยากกดพุ่งนะ คิดว่าน่าจะหลบเข้ามุมทันอ้าว ยิงกันเองซะงั้น เฮ้ย ไม่เข้าหัว เจ็บจัด เฮ้ย เข้า warp มา เอ้า โอ้โห โดนทั้งซ้ายทั้งขวาเลยผม เรียกเสียงเท้าไม่ค่อยออกนะ เกมสู้เขาน้อง นั่นแหละ โอ้ย ต้นเกมจัดไป5 kill แล้วครับ เอ้า มีเส้นมาจากไหน ไม่ตายเฉย เฮ้ย ดักปาด อันนี้เป็นงาน เจนพ่อหนุ่ม โอเค
Double kill.
แม็ก7ยิงเวอร์นี่คือจบเลยนะ เพราะว่ากระสุนมันค่อนข้างที่จะลั่นเร็วนะครับ เหมือนมีเสียงเท้าอีกแล้วนั่นไง ตายยังอะ มีตัวเหยียบ airdrop ตรงนู้นนะ ประเด็นคือผมเล่น M14 ไม่ค่อยช่ำ โคตรเบาเบากว่าฟาร์มาสอีก ฟาร์มาสผมยังลั่นกว่าเลย เหมือนมี2ตัวแหละทุกคน
Triple kill.
ได้ไง 2ตัวจริงแล้ว เรียบร้อยเกมเอาไปแล้ว ตรงโคโน่นะครับทุกคน น่าจะ2ตัวอย่างต่ำนะผมว่า คนนี้น่าจะไม่ค่อยมีไม่มีเกาะนะผมว่า เข้าเม็ดละ30-40เลยอะ เสี่ยวตัวโคบอะตัวโคบอุ้ยนั่นไง
ขอของหน่อย
Quadra kill.
เหลือตรงหินนะ โอเคดาวละ เฮ้ย airdrop ยิงมา โอเค โอเค ตัวนี้หมดตี้ มีตัวเหยียบ airdrop เพิ่มนะทุกคน ฝั่งซ้าย มีเสียงรถแวบๆ เหยียบ airdrop เสร็จแล้ว ยิงกันอยู่นะครับ เฮ้ย มีขวา
Rampage.
โอเค ติดตัวเนียตัวหนึ่ง เอา <laughs> เกมมันตั้งให้บอลพอดีเลย จบจัดช็อตนี้
Killing spree.
ไปไหนครับผม หัวแตกคารถ เฮ้ย หลังมาจากไหนอีก
Killing spree.
นอกวงมันเยอะจังวะทุกคน
ขอของหน่อย
ตัวหลังวิ่งไปไหนแล้วอะ เฮ้ย วิ่งเข้าวงไปแล้ว ไวเกิน
Wipeout.
ตรงเกมเหมือนจะโดนนะ ตรงหินเหรอ มีตัวเกิดใหม่ด้วย น่าจะตรงหินนะครับ ชนไม่โดน โอเค มีรถมานะ
Killing spree.
ไม่ตาย <laughs> กระสุนโคตรบานเลยแม็ก7โอเค ตรงเกมแตกแล้ว ใครเนี่ย อุ้ย พลาดจัดทุกคน ยิงเข้าหัวไม่ตายนะ โอเค กลับเลย
Killing spree.
เหลือ4คนนะ อ๋อเกมล้มสวยละ โดนทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอ่ะโอ้ย M60 ซะด้วย ไปก่อนไปก่อน โดนพุ่งชาร์จนะ เดี๋ยวไปชุบน้องก่อนดีกว่า มีตัวเพิ่งชุบไปด้วยใจเย็นนะพ่อหนุ่มอย่าเพิ่งหันมา โอเคไม่มานะ ไม่มาเดี๋ยวตามเอง ตัว M60 เฮ้ย ขวามาอีก ขอสับก่อน
Killing spree.
ยิงมาตรงไหนวะทุกคน บนเขาแล้วเอ้ย ตัว M60 มาอีกแล้ว M60 จะเอาอย่างเดียวเลย มีตัวอ้อมมาข้างในนะ เฮ้ยใครเนี่ย โอ้ยกระสุนหมดพอดี โอเคอุ๊ยมีตัวมาชาร์จ สับก่อน
Killing spree.
ทำไมคนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวะทุกคน แล้วเกมอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ โอเค
Killing spree.
เดี๋ยวนะเกมอยู่ไหนวะ
Killing spree.
อ้าวเหลือ1-1นี่ เดี๋ยวเล่นเลยแล้วกันนะ ไม่ชุบละ ติดกระทะรัวๆ นี่เข้าหัว เอาหาย โหไปนู่นเลยอะ อ้าวอย่างดาว ขอสับหน่อย สับปิดฉาก โอ้โห17 คิว <laughs> เอามาจากไหนน่าจะเอามาจากท้ายๆเกมนั่นแหละเขาชุบกันรัวๆเลยอะ ผม17 คิวเกม11นะรวมเป็น28 คิวนะครับเกมแรกของเราตอนนี้ มาเดี๋ยวไปดูเกมที่2เลยดีกว่า มาครับ เกมที่ 2ของเราเจอแมป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แดนชำระบาป ขี่เรือทองตึงๆ เรือทองของแรนะทุกคน ขอขิงแหละ ลงไหนดี ทีแรกว่าจะไปวงฟ้านะแต่ว่าอยู่ไกลเกินอ่ะผมกลัวว่า คนมันจะลดหมดก่อน หวังว่าบาซิเลียคนจะเยอะนะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ไหนอะเยอะตรงไหนวะ
โดนแล้วจะหนาว
เจอ2ตัวเองอะ3ตัวเอง เหมือนจะลงรอบๆนอกนะครับแล้วก็บาซิเลียกลางด้วย
ได้ปืนแล้ว
ได้คาตานะก็อุ่นใจ จะได้สับคน รู้สึกว่าบางทีเราซ้ำอะเราซ้ำศัตรูอะ ลูกซองซ้ำหมดแม็กก็ไม่ตายนะผมไม่รู้ว่ามันบั๊กอะไร ต้องใช้พวกดาบพวกมีดอะฟันเอา เหมือนจะยิงกันด้วยนะมีเท้าขึ้นด้วย หายไปแล้วอะ โอ๊ย โอ้ย เกือบแตก ยิงยังไงของเขาเนี่ย ตัวเกมน่าจะเยอะนะครับ เหมือนจะอยู่ชั้น2นะ เดี๋ยวขอชาร์จเลยแล้วกัน โอเคหมดตี้เลยนะครับตัวนี้ น่าจะตี้เศษ โอ้โหกระสุนลูกซองไม่มี โคตรเกลือ7นัดพอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน แล้วเกมเข้าไปแล้วไง ไหวหรือเปล่าเนี่ย มันจะไม่ไหววิ่งกลับมาแล้วเฮ้ย โอเค1ตัว
Double kill.
เมื่อกี้เห็นกระสุนเก็บกระสุนลูกซองไม่ทัน2ตัวอย่างต่ำ เป้าไม่ล็อกโอ้ ชิบหายแล้ว เอาเกมล้มเอาดาบไปแล้วกันโอเค โอ้กระสุนลูกซองหมดพอดี เกือบละ
Triple kill.
ขอหน่อยขอหน่อย เดี๋ยวไปชุบเกมก่อนนะโดนลากเฉยเลย อย่าเพิ่งมีตัวนะตอนนี้กระสุนเหลือแค่9นัด ขอฟาร์มก่อน เฮ้ยใครวะน่ะ หมดตี้น่าจะตัวสุดท้ายของตี้นี้นะ โอเคเลย ได้มา45นัดอุ่นใจละแต่รู้สึกผม น่าจะไม่ถูกชะตากับโทก้อนแล้วแหละ ตั้งแต่โดน nerf magazine ไปนี้รู้สึก เล่นได้ไม่ค่อยต่อเนื่องนะ ถ้าจะเล่นต่อเนื่องต้องเอาตัวนั้นมาตัวเติมกระสุนนะครับ ชื่ออะไรนะชิดใจหรือเปล่า ไปครับลุย เปิดตาล่าล่าแล้ว ขึ้นมาครับน้อง อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ไม่รู้ว่าตีเศษหรือเปล่าหรือข้ามมาจากฝั่งนู้น แต่ขอเจอเต็มตี้เถอะ อยู่ไหนอะอ๋อเจอละ โบ๊ะเข้าให้หนึ่งดอก เอ้าทำไมซ้ำดอกที่สองไม่ได้ เอ้า โอเค อ๋อหมดตี้เลย เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ผมชนรอบที่สองนะจะกระเด็นนะ ไม่กระเด็นเฉยเลย <laughs> ทะลุรถอ่ะเมื่อกี้ มีใครมองทันไหม เดี๋ยวขอไปซื้อตาล่าอีกรอบก่อนนะ คนเหลือ28คนละ เฮ้ย มีตัว <laughs> ความหวังหมู่บ้าน เรียบร้อยเลย กดปุ๊บตายปั๊บ
Hitless mission accepted.
ตรงไหนอะทุกคน ไปครับลุย เหมือนจะไปเก็บ airdrop หรือเปล่า ไม่เก็บนะครับ วิ่งไปแล้ว น่าจะลงเนินไปแล้วนะ แถวนี้หรือเปล่า ตรงไหนวะ อ๋อ หลังต้นไม้ เฮ้ย ซ้ำไม่ตาย สับแล้วกัน ไม่ ถ้าสับอย่างเท่ ยืนนิ่งๆ แต่ดาบไปเอง เฮ้ย มีคนเปิดโดนใส่นะ เดี๋ยวขอซื้อตาล่าใหม่ก่อนแล้วกัน เอ้า มีตัวด้วย เกมเท้าขึ้น เอ้า ไปแล้ว โอเค ตัวนี้แตกเลยนะครับ แต่ว่าคนละตี้กับตัวเปิดตาล่านะ ไป ขึ้นรถ ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวที่ปล่อยโดนใส่ผมมั้ง อ๋อ มีรถสปอร์ตด้วยนะ ไม่ลงดีกว่า คนละตัวกับตัว นี่ไง อยู่ตรงหิน เหมือนสปอร์ตข้างหลังเลี้ยวกลับมานะ โอเค น็อกหนึ่ง เอาลงด้วย เฮ้ย เขาเปิดวงชุบ
Killing spree.
เฮ้ย โอ้ย กี่ตัวเนี่ย เยอะจริง เยอะจริง หายละ เกมล้ม วางเกมลากไว้อยู่ตัวหนึ่ง โอเค เหลือตัวสุดท้ายตัวผู้หญิงนะครับ ลากก่อน เอาไม่ตาย โอ้ย กระสุน โอเคหมดตี้ โอ้โห โทก้อนใส่กระสุนโคตรนาน nerf แล้ว nerf อีก เดี๋ยวไปชุบน้องก่อน เหมือนมีเสียงอยู่ขอบวง ไม่เข้าหัวโหอักไม่ลั่นเลยอะ เอาหน่อยเอาหน่อยสวย ตัวนี้น่าจะตัวเดียวมั้ง เห็นตัวเดียวแวบๆนะ ไปครับลุยต่อ เดี๋ยวไปตรงตัวตาล่าแล้วกัน ตัวตาล่าอยู่ขอบวงนะครับ ตอนนี้เหลือ8คน เหมือนจะวิ่งเข้าตรงไหนอะ วิ่งเข้าบ้านรถเหรอ อ่ะไม่มีตรงนี้ โอเคเจอละ ออกยาวเลยอะ เข้าไม่ล็อกอุ๊ยมีตัวครบ น่าจะตีเดียวกันนะครับ กลับก่อน เกมไปไหนอะ โอ้ เฮ้ย กดสโคปไม่ติดโอ้ยกดสโคปไม่ติดอีกแล้ว เฮ้ยมีตัวมา สวยละ ดันไหมดันด้วยทันไหมโอเคทันอยู่ มาเด จะเอาเหรอ โอ้โหตัวครบก็ครบจังเลย โอเคผมมีประตูวาร์ปแล้วทุกคน เดี๋ยวต้องหาจังหวะหามุมดีๆก่อน นี่เป็นไรวะ scope ไม่ค่อยติดเลยทุกคน <laughs> กด scope ไม่ติดเลย ไปหาแล้วกันนะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอเคเคลียร์ ครบดีนะ เดี๋ยวตัวไหนอีก ซ้ายเหรอดาวยังอ่ะ กลับก่อนแล้วกันวงบีบละโอ๊ย โอเคทันอยู่ ตัวโคบเหรอโคบเหรอ โอเค ซ้ำก่อน เอาชัวร์
Wipeout.
มีตัวอยู่บ้านไม้นะครับทุกคน ไม่รู้ว่ากี่ตัว น่าจะตี้เดียวกันกับไอตัวโขดหินหรือเปล่า
ขอของหน่อย
อ้าวหนีเฉย ดาวหนึ่งเฮ้ยมี2ตัว โอเค
Killing spree.
มีเหรอ โอ้โห หมดตี้ฮะ <laughs> นึกว่ามีตัวเดียวมี3ตัวเฉยเลยเกือบแห้งแล้วถ้าเกมไม่ซ้อนนี่ผมซวย เหลือ2คนแล้วครับ
ขอของหน่อย
เจอละอยู่เขาตรงข้ามนะ โอ้ไม่ดาวโดนหัว2เม็ด ดีชาร์จเลย โอ้โหจะเอหน้าเลย เฮ้ย โอเค ไม่โดนเม็ดสุดท้ายเกือบละ โอ้ยโซเนีย มาดีครับ รอบนี้19คิวทุกคน เฮ้ยเกมกี่คิวเนี่ย4คิวรวมเป็นเท่าไหร่23รอบแรกคิวเยอะกว่านะคิวรวมเยอะกว่า ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเล่น2เกมนะเห็นคนดูบอกว่าคลิปมันสั้นเกินผมก็เล่นให้2เกมแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้พวกผม2คนลาขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย